นี่ก็คือหนึ่ง contents ครับการใช้ชีวิตโยยามไม่ว่าตาย ครับ อะไรปืนเพไปไม่ว่าอยู่ตรงไหนคือถ้าคนเรา ไม่เหลือกกินเหลือกเหลือกตั้งครับ ก็ อย่างเช่นว่าห้าว่ามันมอกมาเนี่ยครับ
ว้ายสบาย
กินเพื่ออยู่รอดครับนี่คือหนึ่ง contents ของผมกับการใช้ชีวิตโยยางไม่ว่าตายรับชมในคลิปยาวๆในทาง YouTube นะครับผม โอเคครับ
ได้แล้วมันยืดจำวิ่งไปข้างหลัง
พี่ติดไหม
ไปเล่นตั้ม
มาแมวเอามาเอาตาเอาตา
ไป
อย่าสุดยอดของเปล่าแล้ว
เนี่ยเดือยกิน
อืม
กล้องนี้เกี่ยวกับเต้ากับ
มันมันอร่อยครับ มันอร่อยที่ไหนมะพร้าวอร่อย
เออเอาเนาะ
สุดเบอร์เลย
นี่ก็คือการต่อน้ำ อ่าไวอาเองนะครับมีอ่างส่วนตัว มีน้ำส่วนตัวโดยไม่ต้องเสีย น้ำน้ำมาจากไหนไปแลกครับผม ต่อมาจากลำตาลน้ำไหลจากลำตาลตามต่อตามคลองครับเป็นมาได้จากที่สูงลงมาหาที่ต่ำครับ นะครับ การต่อน้ำมาใช้เองครับผม มีอ่างส่วนตัว มีอ่างส่วนตัวมีที่วางสบู่ส่วนตัวครับ โอเคนะครับผมเพื่อใกล้จบการนำไปจ่ายเลยนะครับผม การใช้ชีวิตโยอย่างไม่เอาตายครับ